สวัสดีครับผมผมหมอบอยเคลียร์ชัดครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการดูดวงนะฮะอัปเดต นะครับข้อมูลข่าวสารการพยากรณ์นะครับประจำเดือนกันยายนครับ ของผู้ที่เกิดลัคนาสถิตราศีมีนนะฮะหรือผู้ที่เกิด ราศีมีนนะครับนะฮะ วันนี้เราก็ นะครับจะมาสรุปนะฮะการวิเคราะห์ทำนายดวงนะ ว่า จะเป็นยังไงฮะของคนราศีมีนในช่วง เดือนกันยายนนี้นะครับ <laughs> ใครที่คนใครที่เป็นคนราศีมีนนะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนครับเห็นคลิปนี้แล้วครับอ่าเข้ามาเลยนะครับเข้ามาฟังพี่หมอนะ ในเราจะได้ เรียกว่า เอาข้อมูลตรงนี้นะชุดข้อมูลตรงนี้นะครับไปประกอบประกอบในการวางแผนในการดำเนินชีวิตนะจ๊ะ นะครับหรือคนที่ราศีอื่นๆก็ได้นะเออเข้ามาดูนะครับก็ดูเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางไปนะครับ เอาละ ดวงชะตาของคนราศีมีนประจำเดือนกันยายนนี้นะฮะ เป็นอย่างไร นะครับ ก็ถือว่าที่ดูแล้วนะครับวิเคราะห์การโคจร นะครับลีลาของดาวนะครับของคนราศีมีนในในตำแหน่งต่างๆเนี่ยถือว่า ไปในทิศทางที่ดีมากนะ คนราศีมีนเตรียมเฮครับนะ <laughs> เตรียมปังนะครับเพราะว่าดวงดาวครับดาวประจำตัวเนาะของคนราศีมีนก็คือดาวพฤหัสบดีครับ ถึงแม้ว่าณตอนนี้ยังโคจรเป็นวินาศกับดวงและเดินถอยหลังนะ นะครับ ทำให้ ในสภาวะอาจจะอึมครึมติดขัดมีคนเรียกว่าทำแล้วแบบ ไม่ไม่ได้ดังใจเบื่อหน่ายนะครับไปไม่เป็นตามอย่างที่ตัวเองคิดแบบภาระทุกอย่าง ถูก คนใส่ร้ายป้ายสี โดนคนหักหลังมาก็ตามนะครับ แต่ช่วงดาวย้ายเนี่ยนะครับมันจะดีเด่นโดดเด่นคือดาวประจำตัวเริ่มฟื้นนะ ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ หลังวันที่ยี่สิบแปดนะครับ นะหลังวันที่ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ดาวประจำตัวครับหรือดาววาสนาหรือดาวตานุรักษ์นะครับของคนราศีมีนจะโคจรครับ เดินถอยหลังเข้าสู่ภพ ลาภะ ในราศีมังกรนะครับในทางความหมายของโหราศาสตร์ครับ ลาภะแปลว่าโชคลาภไงเดินถอยหลังแปลว่าเดินย้อนกลับมาเข้าสู่โหมดแห่งความที่เรียกว่ามีโอกาสมีรายได้มีช่องทางดวงจะมีโชคใหญ่ให้เรียกว่า สุดปังนะฮะในช่วงปลายปลายเดือนกันยายนนี้นะครับ เรียกว่าจะหนักจัดเต็มครับดวงของคนราศีมีนในช่วงปลายปลายเดือนเนาะแต่นะฮะก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ยก็ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะครับไปจนถึงประมาณยี่สิบกว่านี่ก็ยังเหนื่อยนิดนึงนะอดทนอีกนิดนึงนะครับผมอ่านะฮะ เพราะดวงดาวในช่วงเดือนกันยายนตลอดทั้งเดือนนะครับถึงปลายเดือนมันเริ่มจะดีขึ้นแต่ว่าตลอดทั้งเดือนเนี่ยมันอาจอึดอัดบ้างติดขัดบ้างนะครับอันนี้ต้องเรียกว่า เขาเรียกว่าบริหารดวงนะครับอยู่ให้เป็นนะต้องอยู่ให้เป็นแล้วก็ รู้จักปรับตัวนะครับมีอะไรตอนนี้ทำได้ก็ทำนะถ้าใครตกงานอยู่นะครับก็ รีบหาโอกาสหรือรีบศึกษาความรู้เติมเข้าไปนะครับไปเป็นจังหวะที่เรียกว่า เบรกพักเอออย่างนี้ดีกว่าแล้วหลังจากดาวย้ายเนี่ยจะเป็น จะค่อยเขาเรียกว่าทำเลยแล้วก็มุ่งไปสู่เป้าหมายจะมีโอกาสสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้คนราศีมีนเนาะนะฮะในช่วงเดือนนี้นะครับเอาเรามาพูดกันเรื่องของการเงินการทองกันดีกว่านะคนราศีมีนนะครับในช่วง เดือนกันยายน ที่ผ่านมาครับสะดุดติดขัดเงินฝืดเคืองภาระก็เยอะหนี้สินก็มากครับมาครับเรียกว่ารายจ่ายไม่พอรายรับเรียกสวนทางกันตลอดเลยคนราศีมีนนี่แหมน่าสงสารครับแต่หลังจากวันที่หกกันยายนครับดาวการเงินของคนราศีมีนก็คือดาวอังคารครับจะโคจรครับเล็งชะตาราศีมีนเลย แปลว่าดวงคนราศีมีนเรื่องการเงินการทองเริ่มจะฟื้นละเริ่มจะเห็นเริ่มจะมีโอกาสดีๆหยิบจับ อะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วครับหลังจากที่เงินไม่เข้ามือเลยก็จะเริ่มเข้ามือแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะดาวอังคารครับโคจรครั้งนี้นะได้ตำแหน่งมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ นั่นคือปรัชญาหรือโกน คำกรโหรโบราณนะครับของครูโหรนะที่อธิบายไว้ ฟักตัวให้เป็นใหญ่นั่นหมายถึงเงินนะฮะ จะมีเข้ามานะครับมหาจักรคือจักรนารายณ์ที่หมุนเป็นกงล้อนะครับ เรื่องการเงินจะโฟลว์จะสะพัด ทำให้คนราศีมีนจากที่เงียบสงัด <laughs> ชีวิตพังนะตอนนี้กับชีวิตฟื้นแล้วนะเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินการทองกระเป๋าจะเริ่มมาแบบตรงๆเต็มๆแล้วนะครับในช่วงหลังจากหกกันยายนนะครับ ในช่วง เดือนที่พี่หมอบอกไปนะครับผม การเงินถือว่าไปในทิศทางที่ดีครับแต่นะครับระมัดระวังนิดนึงนะ หลังวันที่สิบเจ็ดครับจะมีดาวพระอาทิตย์ครับโคจรนะ มาเล็งราศีมาร่วมกับดาวอังคารดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินการทองหลังจากวันที่สิบเจ็ดไปเนี่ยมันอาจจะมีติดขัดสะดุดบ้าง นะครับต้องเหนื่อยต้องต่อสู้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่า กัดฟันหน่อยนะครับเงินคุณอาจจะไม่ได้มาง่ายๆแล้ว อาจจะช่องใช้แรงกายแรงจิตใจแรงความสามารถนะครับและดาวอังคารเนี่ยร่วมกับดาว อาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูคู่อุบัติเหตุนะครับผมดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุทางการเงิน นะครับในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการเดินทางหัวล้างข้างแตกลื่นล้มหัวเข่าพลิกนะครับอุบัติเหตุเรื่องการเงินก็แปลว่าใช้จ่ายต้องระมัดระวังดีๆ นะมันอาจจะจะต้องเสียค่าใช้จ่ายกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอุบัติเหตุก็ก็ได้นะการเจ็บตัวไปโรงพยาบาลอย่างนี้ก็มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นต้อง play safe นะไปทำบุญเลยนะรีบเลยนะครับเป็นการแก้ดวงนะทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่อง สัตว์นะครับเช่นปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับหรือทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพ นะครับเช่นทำบุญโลงศพเนาะแล้วก็หรือ บริจาค เกี่ยวข้องกับเรื่อง ศพนะฮะ ผ้าขาวห่อศพอะไรอย่างนี้หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์เกี่ยวข้องกับเรื่องเจ็บป่วย นะครับเพื่อเป็นการแก้ดวงไปในตัวนะจ๊ะในช่วงเรื่องการเงินนะส่วนในเรื่องการงาน ดวงชะตางานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงครับ แต่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหลังจากที่ ตกงานเปลี่ยนงาน ย้ายงานนะครับออกจากงาน หลังจากวันที่ยี่สิบแปดครับดวงการงานจะเป็นจุดเปลี่ยนพลิกเกมครั้งสำคัญเลยของคนราศีมีนนะครับ คนที่ทำงานอยู่ก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนที่สมัครงานนะฮะหรือว่างงานอยู่ก็จะมีโอกาสได้งานสมดั่งตั้งใจเพราะดาวการงานคือดาวพฤหัสบดีครับโคจรเข้าในเรือนลาภะ ลาภะแปลว่าโอกาสช่องทางสิ่งดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานโปรเจกต์ใหญ่ๆงานดีๆนะครับจะพลิกฟื้นพลิกชะตาให้คนราศีมีนเรียกว่ากลับมายืนหนึ่งได้อย่างเต็มปอดเต็มๆเลยทีเดียวนะช่วงหลังกันยายนนี้นะฮะในเรื่องของงานนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะดวงความรักนะครับในช่วงนี้ต้องถือได้ว่าดาวพุธครับยังโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเนาะนะครับเข้มแข็งนี่เรียกว่าเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดนะครับดังนั้นเนี่ย ในเรื่องความรักยังถือว่าไปในทิศทางที่ดีโอเคแต่นะครับแต่มีอีกนิดนึงนะเพราะดาวอังคารเนี่ยเอ่อโทษนะครับดาวพุธนะดาวปัตตนิครับไปร่วมกับดาวอังคาร ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้นะต้องระมัดระวังเรื่องการมีปากมีเสียงการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับในเรื่องของอะไรเอ่ยผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมอันนี้ต้องขอเตือนด้วยนะครับแล้วก็ดวงในช่วงนี้ถามว่าคุณจะมีโอกาสที่ได้รับการ support เกื้อกูลหรือสายเปย์จากเพศตรงข้ามไหมมีโอกาสนะนะครับในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองและโอกาสคนโสดจะมีความรัก ที่ดีเริ่มเข้ามานะครับมา support มาเปย์นะครับมาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินเพราะดาวการเงินนะครับ โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิคุณต้องได้เงินจาก แฟนคนรักคู่ครองหรือ สิ่งที่เป็นทรัพย์นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องนะกับดวง ดวงชะตานี้นะคน เขาอาจจะซื้อบ้านซื้อรถให้ก็ได้นะครับเพราะดาวพุธเนี่ยอีกอีกเรือนเจ้าเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยกับเจ้าเรือนปัตตนิ คุณจะมีโอกาสได้บ้านได้รถ เนี่ยหรือมีไอ surprise big surprise ให้คุณได้ชื่นใจ คนราศีมีนเตือนอีกหนึ่งข้อครับ เพื่อนฝูง นะครับคนใกล้ชิดดวงจะมีโอกาสที่จะโดนหักหลัง ได้นะครับ นะครับเพราะดาว ศุกร์นะครับโคจร นะครับเข้าในเรือนมรณะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับก็จะย้ายมานะครับก็จะส่งผลนะครับหลังวันที่สิบแปดกันยายนในเรื่องของ การที่ที่พี่หมอบอกฮะสหชะไปว่า เพื่อนฝูงนะครับสังคม นะครับคนรอบข้างคนใกล้ชิดนะครับจะมากลั่นแกล้งนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับบุคลิกคนผิวขาวรูปร่างสันทัดหน้าตาดูดีมีลักยิ้มนะครับเป็นคน friendly ตรงนี้ต้องดูด้วยนะครับผม คนแต่ก็มีจุดดีนะถ้าใครมีเพื่อนเป็นฝรั่งหรือคนต่างชาติกับเกื้อกูลนะครับอ่าดวงชะตานี้ในช่วงนี้ถ้าเดินทางไปทำบุญหรือเดินทางติดต่อสื่อสารเนอะมันก็จะเป็นการแก้ดวงไปในตัวแต่ว่าตอนนี้มัน work from home นะต้องเข้าใจกันอยู่นะครับก็ ก็ทำบุญในเรื่องของเออ ในทางออนไลน์ก็ได้อ่าไม่ต้องไปออกเดินทางนะเพื่อ save ตัวเองนะครับผม เอาละทั้งหมดกับการพยากรณ์วันนี้นะฮะก็ครบแล้ว <laughs> ครบแล้วนะจ๊ะกับการดูดวง ของคนราศีมีนนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมจ้ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆกับ คลิปดีๆของพี่หมอบอยนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ทุกๆท่านเป็นกำลังใจเนาะในการที่ติดตามกับพี่หมอบอยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะ ไอ จี TikTok Twitter นะครับ อ่า ไลน์ก็มีนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นี้ด้วยนะครับและโอกาสหน้าครับมาพบกันใหม่นะจ๊ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ